Jag tror han vill cykla den där, den där svarta rallybilen. Får han pröva det eller? Melvin kom! Kom! Jag tror det är sån här, vad heter det, vård. Hon som har han om Ja. Jag tror, jag är inte säker. Så får han pröva det, då är liksom en dag lyckas. <laughs> Melvin, där! Kom! Se här lilla, gammal. Melvin kom! Jaha, det är inget styre. Den är trasig Melvin, det går bara att köra fram. Men låt han pröva den då.

โอ้วัดจุกติดด้วยอ่ะมะเมียนันหัวนันวงกลมเนาะพวงมาลัยเนาะอันเียบขดตัได้แ้วมามาคันทอดินไิล์่ะซออนี้ฟูด้วยน้อยซ้อม broken ฮ่าฮ่าเอาพวงมาลัยเพื่อไม่ตายไปกัเก็บพวงมาลัยมาซะมันมันหลุดนะลูก อ๋อเด้อเยเด้อขนาดมารับเพื่อนเพื่อนก็นยังมีเวลาให้กับเด็กๆพี่น้องพูมมใจมากเล่นก่อนขึ้นบ้านพุ่มใจมากเลยจ้ะมาจากต่างจังหวัดเคลื่อนรักสิกร่มสิกร่ำไปเลนเดี๋ยว Jaha. Man ser åt man ser åt. Är den bråken? It's okej okay, Melvin, kom. Kan du köra Bobby Car där då? Kom, kom Nina. Kan du kan köra Bobby där en kort stund. Uh -huh. bara köra Bobby Car då? Kom Stina. ลีน e ่าเรียกเพื <g ül s> e ่อนแม่ตายคอมสตีนะโยอเพื่อนแม่ก็เหมือนเพื่อนตัวเองแบบนี้เอาหาเซวแล้วลีน่าให้บอบบิคอลแมนวินแมนวินแมนวินอหนวินอันเชื่อว่าบอบบิคอล

เด็กๆเ,เขาคอยเนะเาะคอยมาเพื่อนแม่ตายอย่ามาตอนไหนเขาจะจําได้ว่าคนไหนใจดียังสิหนาะ <laughs> ผูกเสี้ยวละผูกเสี้ยวกับหลานละนั่งผูกเสี้ยวกับหลานละม,ามา่ะจ๋า,าอ๋ฮาอฮะกอดตาดีดัน What happened? It's broke. Yeah, it's broken. รถกับวมีล้อแม่มีบอกว่ารถมันเสียแล้วว่าสันโอเคขนาดจะออกมารับเพื่อนกลับบ้านเพื่อนมาจากต่างจังหวัดเด็กๆอยากเล่นเพื่อนเลยว่าไม่เป็นไรเล่นกับลูกคุณก่อนว่าสันพี่น้องค่ะนั่งใจดีเพื่อนรักเพื่อนรัก Sotlövsblad. Man ger mer taggarplog. Ja, där vad bra. Har vi en hint? Södertälningen. Ja. Österut. Jag trodde att sitta och vänta. Ja. Tills jag kom på att jag hade bara Ja. Ja. Hej, mamma. Hej Melvin, vad du hittar på? Det, det. Yellow car and this is little car. The big kår. one, the big one and the, ja. and, the and the little one. Makklot. Kubao noi. ลีนาเรียกกสานลวดอ่ะอ๋อนี่จะเล่นเหมือนที่อนุบาลเขาให้เล่นเนอะจาะนี่เด็กหน่อยเขาก็จะชํำนานการเล่นการสื่อสารกับคนอื่นเพราะาเด็กจะไม่ได้กลัวไงไม่ต้องกลัวคนอื่นอะไรอย่างนี้แล้วก็ความพัฒนาของเด็กด้วยการเล่นการตักการการใช้มืออะไรต่างๆนูกพี่น้องเนาะสามารถนั่นจะ้ะเอารู้นี่เตเว่ดีนะอืม Det ser ut som det ska regna snart. Är det roligt Melvin? Hej mamma. Det var bara tur att jag gick fram till den där man fixar appen. Igen. Och tänkte om jag kan ringa dem på något sätt. Då fick jag syn på den där. นางอยู่ต่างจังหวัดนะจ๊ะเนาะเพื่อนเมตายก็ขับรถมาเองขับรถบีเอ็มเนาะขับมาแต่ต่างจังหวัด น,นัน่งนที่กับน,นางจังจะมาหาเองสินะ่ะบางที่มากเองสิก็จะบอกมาบอกได้มาขอประตูรถเด้ขอประตูดเดขามั่นบรไยต้องบอกซื้อว่าผู้ใดเองเสียเขาจังเปิดประตูให้ได้แม้วจะเป็นประตูข้างลาง่างนอกจากนาะแต่นี่นางโทรมาบอกอาทิตย์ที่แล้วว่าฉันจะมาแต่บอกบอกได้ว่าเมื่อไรพอพอใกล้จะถึงวันแล้วฉันจะโทรบ,บอกคุณโอ้ยตายกับฝ้าใสเสื้อผ้าให้ลูกเราเราเลยพาลงมา โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปต่อไปจ้าให้ดูเมียให้ดู